สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ ชาวมีนคนโสดสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ โอเค Page of Pentacles ค่ะ 5 เหรียญ 8 ไม้เท้านะคะ จะมีคนเข้ามามากกว่า1คน แต่ว่าเราดันไปรู้สึกกับคนเก่า หรือยังรู้สึกรอคอยเกี่ยวกับเรื่องคนเก่าอยู่ หรือมีคนเข้ามาตามง้อคุณ แต่เข้ามาตามไม่ใช่ง้อนะ เหมือนแบบว่าเข้ามาหาคุณอะเข้ามาตื้อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากกว่า1คนเลย แต่ใจยังฝังอยู่ที่คนเก่า ชาวธาตุดินเด่นมากๆเลย ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคนที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณและความคิดของคุณนะคะ คนคนนี้เขาสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง Strength ค่ะ Magician ค่ะ เขารู้สึกว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองมากเลยในช่วงนี้นะคะ เขามีความมั่นใจในตัวเองมาก แล้วเขารู้สึกว่าเขาโอเคกับหลายๆอย่างมากๆเลย เขามีเสน่ห์กับเพศเดียวกันด้วย เพศตรงข้ามด้วยนะคะ มีคนเข้ามามากกว่า1คน เขากำลังดีลลิ่งหรือคุยกันอยู่นะคะ มากกว่า1คนอาจจะเป็นคุณด้วยหรือเปล่านะ ต้องดูกันอีกทีนึงในเรื่องของความรู้สึก แต่ว่าพื้นฐานโดยที่ ภาพรวมนะคะ ของสถานการณ์แล้วเนี่ย ชาวสิงห์ก็เด่น หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบการผูกมัด ความสัมพันธ์ที่มันผูกมัดนะคะ คือไปเรื่อยๆรักพี่เสียดายน้อง แล้วมีตัวเลือกมากกว่า1คน เขาค่อนข้างนิ่งหรือทำเป็นเหมือนไม่สนใจไม่แคร์โลกนะคะ เพราะว่าเขาแคร์ตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาสมบูรณ์แบบเขา perfect อะประมาณนั้น เขาคิดอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงเป็นงั้นหรือเปล่าก็ ไม่ทราบนะคะ ก็ต้องไปดูรายคนเอาเองนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณบ้าง เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคนนี้ Emperor นะคะ 9 เหรียญ The Moon ค่ะ 6 ดาบ น่าจะเป็นคนเก่าแหละ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่ เขาอยากก้าวออกไป แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขายังผิดหวังในตัวคุณ หรือเขารู้สึกว่ามันเป็น feeling ที่หดหู่อยู่บ้างในบางครั้งที่เขานึกถึงนะคะ แต่เขาไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมา เขารู้สึกว่า6ดาบคือเขาอยากจะก้าวออกไป ก้าวออกไปแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่มากกว่านะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เขาพยายามทำตัวให้ happy แล้วก็เห็นตัวเองมาแบบอันดับแรกอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักตัวเองมากแบบมากเกินจน เกินไปนะคะ มันอะไรที่มันเยอะเกิน อะไรที่มันน้อยเกิน มันก็ไม่โอเคใช่ไหม 10ไม้เท้าอะคุณยังแบกเรื่องของเขาอยู่เลย แล้วก็คิดมากเรื่องของเขานะคะ ไม่สบายใจ ยังรู้สึกว่ายังอยากคุยในสถานะอะไรก็ได้อะยังอยากแบบว่ายังอยากติดต่อกัน ยังง้อเขาอยู่ในเรื่องของความรู้สึก ยังคิดถึงถึงแม้ว่าเขาจะเดินไปข้างหน้าแล้วต่างๆนะคะ เราทำอะไรไม่ได้มากในขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าด้วยไพ่เดอะซันด้วยไพ่6ดาบที่เขาละทิ้งสิ่งเก่าๆแล้วเขาเดินหน้าไปเนี่ย คุณแบกรับ10ไม้เท้า ความรู้สึกของเขาและคุณในอดีตไปกับคุณด้วย แล้วเขาก็คุณทำอะไรไม่ได้มากในความสัมพันธ์นะคะ ด้วยปัจจุบันด้วยอะไรด้วย มันเป็นช่วงที่ดาวของคุณช่วงหนึ่งนะคะ เป็นเพียงช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดู CMC ค่ะว่า จะบอกอะไรกับคุณนะคะ สืบเก่งบางคนในที่นี้มีการ ส่อง มีการสืบดูนะคะ เรื่องของเขา ส่องอยู่นะ รู้ยัง รู้แล้วไพ่ ขึ้นมาทั้งสืบเก่งทั้งส่องอยู่นะนะคะ หลอกดาวที่ผ่านมามันไม่มีอะไรจริงเลยเหรอ ในความสัมพันธ์ระหว่างความรู้สึกระหว่างเราสองคนเนี่ยนะคะ เหมือนคุณไปส่องแล้วคุณได้รับรู้อะไรบางอย่าง คุณได้เห็นแล้ว แต่คุณก็ยังตัดใจไม่ได้ 100% สำหรับบางคนในที่นี้นะคะ ไพ่ทั้งหมดสามารถสลับกันได้นะ ในลักษณะของคุณและเขานะคะ ต่อไปค่ะบทสรุปนะคะ จะเป็นยังไง คนโสด สตอรี่ค่อนข้างยาว คนโสดจะเป็นยังไงคะ 5 ดาบค่ะ เรื่องคิดถึงคนเก่าๆ แต่เราต้องยอมรับความจริงว่ามันจบไปแล้วนะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าอยาก เรื่องของคนเก่ามันจะวนกลับมาให้คุณได้คิดอีกอะนะคะ แต่เราทำอะไรกับมันไม่ได้ รอบข้างเจอแต่ปัญหาอุปสรรค มีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆเข้ามา แต่คุณยังลังเลใจอยู่นะคะ เพราะคุณยังเจ็บจากอดีตอยู่นั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักจะบอกอะไรกับคุณ โอเค คุณคิดบวกในเรื่องราวของความรัก เพราะว่าคุณเนี่ยคู่ควรที่จะได้รับความรักอยู่แล้ว สิ่งที่เซฟที่สุดที่จะรักก็คือตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณคู่ควรได้รับความรัก ถ้าจุดนั้นอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่เห็นคุณค่า เราก็ให้เราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า ให้ stay optimistic นะคะ about your love life นะคะ ยังมีความรักดีๆเข้ามานะคะ อยู่ที่เราจะเปิดใจและอันดับแรกเลยก่อนที่คุณจะไปเปิดใจเนี่ย คุณจะต้อง healing 10 ดาบที่มันทิ่มแทงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ให้รักตัวเองก่อน มันให้มันรู้สึกเซฟที่สุดแล้วค่อยเปิดใจ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยใครเข้ามาแล้วคุณต้องเปิดใจเสมอไป ไม่จำเป็น คุณจะต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน มีเกาะกำแพงและแข็งแรง แข็งแกร่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดใจเนาะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่นะคะ สถานการณ์เป็นยังไง ชาวมีนคนมีคู่ Knight of Cups นะคะ 8ไม้เท้า คนมีคู่ก็เด่นนะคะ เด่นเรื่องที่จะมีคนมาจีบ จะมีคนมาแอลคุณนะคะ ระวังที่จะเป็นเดวิล เรามีคนรักอยู่แล้ว เราต้องชัดเจนนะคะ เราต้องชัดเจนกับคนรัก โอเค ความรักก็โอเค กับคนรักก็ดีนะคะ ดีลลิ่งกับชาวธาตุลม นะคะ เด่นมากๆเลย กุมเมถุนหรือตุลนะคะ หรือระวัง ชาวธาตุลมก็ตามนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องคนที่3จะเข้ามานะ มันเด่นมาก ทีนี้เรามาดูคนรักของคุณสถานการณ์เป็นยังไง 7เหรียญค่ะ เขารอดูอยู่ค่ะว่าคุณจะเอายังไง เหมือนช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งกับเราสักนิดนึงนะคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เมจิเชียนค่ะ แล้วก็2ไม้เท้า มองว่าต่างคนต่างก็มีตัวเลือก เข้ามา เขาก็มี เราก็มี มันเด่นมากๆเลยนะคะ เขา อาจจะไม่ค่อยได้สนใจเรา หรือไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่ในช่วงนี้ เพราะว่างานเยอะหรืออะไรก็ว่าไป แต่ด้วยความที่ มันมีคนเข้ามา มันอยู่ที่เราแล้วแหละว่า เราจะเปิดรับเขาเข้ามาไหมนะคะ หรือเราจะอยู่กันแค่2คนแค่นี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเขาอาจจะค่อนข้างนิ่งกับเรา และเราอาจจะแบบว่ามีความ อาจจะคุยบ้างแหละจากไพ่นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขาบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 10ถ้วยค่ะ 5ไม้เท้า 2เหรียญ มีการทะเลาะกันนะคะ เรื่องของการที่เขาจะต้องตัดสินใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถามว่าเขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาก็ยังรักอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาทำให้เขาลังเลใจอยู่บ้าง หรือถ้าจะให้เขาต้องตัดสินใจอะไรเนี่ย มองว่าเขายังตัดสินใจให้คุณไม่ได้นะคะ เกรงว่าจะมีเรื่องปากเสียงหรือความวุ่นวายเกี่ยวกับคนด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง หรือไม่เข้าใจกันบ้างเนาะ แล้วตัวคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณ 3ถ้วยค่ะ 7เหรียญ คุณก็ดูพฤติกรรมของเขาเช่นเดียวกัน ในเรื่องของบุคคลที่3 แต่ว่าค่อนข้างเด็ดเดี่ยวมากกว่านะคะ Hierophant ค่ะ Judgment ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมหรือตาม อาจจะพูดแรงนะ แต่เหมือนกับแบบให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่มันจะเป็นอะ เพราะคุณรอดูแล้วว่าเขาจะรับมือยังไง เขาจะตัดสินใจยังไง ถ้าเขาไม่ตัดสินใจคุณก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็น ถ้ามันจะเป็นเรื่องบุคคลที่3ก็ให้มันเป็น ให้มันเข้ามา ให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหนื่อยแล้วอ่ะ พูดง่ายๆว่าเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ ส่วนตัวเขาก็เหมือนจะดีนะ แต่ว่าก็ยังเล่นลิ้นอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ CMC จะบอกอะไร กับชาวมีนนะคะ มีคู่ โอเค รักนะเด็กดื้อ อีกอันหนึ่ง ส่องอยู่นะรู้ยัง มีการสืบมีการส่องนะคะ แต่ก็ยังบอกว่ารักนะเด็กดื้อยังไม่ลืมเธอก็ยังไม่ลืมหรอกนะว่าเป็นคนรักหรืออยู่ในความสัมพันธ์นะแต่ว่ามันก็มีบ้างที่แบบ ปันใจไปหรืออะไรอย่างเงี้ย รักนะเด็กดื้อแบบไม่ต้องกังวลนั่นนี่ แต่เหมือนเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกดีเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงการกระทำมันชัดเจนมากกว่า คำพูดอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ สรุปนะคะ บทสรุปค่ะ เป็นยังไง 4ไม้เท้านะคะ 3ถ้วย ความสัมพันธ์ที่เด่นมากเรื่องเกี่ยวกับมือที่3นะคะ แต่ว่าไม่มีการดีลลิ่งหรือมีการแบบ เขาเรียกอะไร การตัดสินใจหรือทำอะไรให้มันชัดเจนเลยนะคะ The Star ก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็น พยายามที่จะประคับประคอง ถ้าจะรักก็รัก ถ้าจะไปก็ไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ควบคุมหรือทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะคะ อยู่เพราะว่ามีผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ถ้าพยายามควบคุมจะยิ่งเหนื่อย ก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นดีที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรัก Playfulness ค่ะ Reconciliation นะคะ แล้วก็ Healing Family Issue เรื่องบุคคลที่3มันเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ย มันคือ playfulness เนี่ยแหละ การที่ว่า เนี่ยยังเล่นลิ้นบ้าง ยังแบบว่ายังไม่ซีเรียสมากพออ่ะ คือยังมีความ playboy playgirl กันอยู่อ่ะนะคะ ในที่เนี้ย มันก็เลยจะเป็นลักษณะนี้ แต่ reconciliation นี่คือ งอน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 เลิกเลิก แล้วก็ขับมาดีกัน มันเป็น feel แบบสวิงอะค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ดูเหมือนทางคุณจะนิ่ง เลือกที่จะนิ่งละ เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นนะคะ โอเคค่ะ ชาวมีน มีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง มีน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Moon ค่ะ 7เหรียญค่ะ นิ่งมากๆค่ะ นิ่ง นิ่งมากๆนะคะ ทำได้แค่รอดูผลของมัน ถามว่าเหนื่อยไหม กับการรอที่จะ commitment บอกเลยว่าเหนื่อยมาก แต่เราก็ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ dealing คนที่เด่นเลยจะเป็นธาตุไฟและธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก เมษ สิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ feeling สถานการณ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ คลุมเครือ หดหู่ แล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราสักเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้คนคุยของคุณล่ะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง 7ไม้เท้าค่ะ เขามีกำแพงให้กับเราค่ะ 5เหรียญนะคะ 7ถ้วย 10ถ้วย 6ดาบ เขาหันหลังให้กับการ commitment ค่ะ เพราะเขายังมีตัวเลือก และเขาก็รู้สึกว่า แบบ มันมีความเย็นชาออกมาจาก energy ตรงนี้ จากพลังงานตรงนี้คือความเย็นชาที่แบบ มันไม่มีการ คือเขาเหมือนเขาพยายามที่จะสร้าง space พื้นที่ชัดเจนตรงนั้นนะคะ แต่เหมือนกับตัวเราอาจจะ พยายามจะเข้าใจแหละ เราก็เลยเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะยืนดูเฉยๆ ดูว่าเขาจะมี reaction หรือจะมีการตอบรับอะไรยังไงนะคะ แต่ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยละ เหนื่อยละ แล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด หรือมีการเสนอขึ้นมาแล้วว่าเราจะ commitment ไหม เราจะคบหรือเรายังไง แต่เขาเลือกที่จะหันหลัง แล้วคือก้าวไปข้างหน้าคือมันไม่มีจุดหมายปลายทางนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกเขาสิ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 9ถ้วย นิ่งมากๆ 5ดาบ 6ไม้เท้า อยากเอาชนะใจ รู้สึกดีแหละ รู้สึกดีแหละ แต่ว่า เขายังไม่อยาก commitment ถ้าจะ commitment คงใช้เวลาอีกนาน แล้วรู้สึกว่า คุณกับเขา คือ feeling มันแบบ เฉยชามาก ขอเปิดเพิ่ม Page of Wands Lovers ตัวเลือกอะแล้วเขาไม่คิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้อะ ความรู้สึกก็ยังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำ เขารักตัวเองมากกว่า แล้วเขาเองก็ดูเหมือนกับว่าภูมิใจในตัวเองมากๆในหลายๆครั้งอะค่ะ นะคะ แล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ Hierophant ค่ะ 8ดาบค่ะ เหมือนโดนกักขัง ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน หรือเราจะลงทุนยังไงกับความสัมพันธ์ไป มันก็รู้สึกเหมือนจะขาดทุกที เราพยายามให้เขา แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับมามันอาจจะไม่ได้ทางเดียวกันนะคะ สิ่งที่เขาทำคือความรู้สึกเหมือนจะให้ความหวังเราว่ารู้สึกดีนะคะ แต่มันเป็นแค่หนึ่งเท่านั้น แต่เราให้เขามากกว่านั้น ความเชื่อใจที่เรามีให้เขาหรือเขามีให้เราเนี่ยมันค่อนข้างน้อย เรามีความกลัวแล้วก็กังวลในตัวเขามากพอสมควร ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากระแวงนะคะ กลัว แต่พยายามที่จะนิ่งที่สุด โอเคค่ะ CMC จะบอกอะไรนะคะ CMC จะบอกอะไรคุณ รักนะเด็กดื้อ อีกแล้ว มาแนวนี้อีกแล้ว เหตุเกิดจากความเหงานะคะ เมื่อเหงาแล้วค่อยทักมาประมาณนั้นนะมั้ง เหงาแล้วถึงจะนึกถึงเราหลงรักแบบจริงๆ ไอเราก็ดันหลงรักไปแล้ว แต่ว่าตัวเขาก็ทำได้แค่แบบว่า พูดดีกับเราเวลาที่เรา แบบเหมือนจะไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราอยู่เขาก็ทำตัวเฉยชา เหมือนมองเราเป็นของตายนิดนึงเหมือนกัน คือเหตุเกิดจากความเหงา มันจะเป็นอะไรที่ ทักมาหรือมาคุยช่วงที่แบบเหงาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บทสรุปล่ะคะจะเป็นยังไง บทสรุปความสัมพันธ์ ที่ไม่ชัดเจนนะคะ The World ค่ะ Ace of Swords นะคะ ปัญหาเข้ามาให้แก้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกค่ะ อาจจะมีรักใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความไม่ชัดเจนก็ยังอยู่ ความคลุมเครือคำถามต่างๆนานาที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ ก็ยังอยู่รอบข้างไปหมด อยากรู้อยากถาม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเลี่ยงหรือเปลี่ยนหัวข้อเวลาที่คุณต้องการเจาะประเด็นไปเสมอๆเลยนะคะ The Sun ค่ะ 6ถ้วย 2ไม้เท้า มองว่าคุณอาจจะต้อง ปลดล็อกตัวเองอะนะคะ ปลดล็อกตัวเองออกมา เขาจะมีการง้ออะไรบ้างแหละ แต่มันก็จะวนกลับไปอยู่ในจุดเดิมนะคะ อีกสักนิด Page of Cup 9ดาบเนี่ยเห็นไหม มันก็จะวนไปจุดที่ทำให้คุณกังวล ไม่สบายใจ อีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนว่ายพายเรืออยู่ในอ่างนะคะ ไพ่ความรักค่ะ ระหว่างคุณกับเขามันเคมีมันไม่มากพอนะคะ codependency การยึดติดสุดท้ายแล้วเราอาจเลือกที่จะเดินออกมาหรือ retreat นะคะ แล้วก็ปลดล็อกตัวเองจากอะไรที่เรากำลัง ยึดติดอยู่นะคะ สิ่งที่เรายึดติดอยู่ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาที่มันมีเนี่ย มันไม่พอที่จะ keep relationship นี้ให้มันแบบว่าไปต่อข้างหน้าได้หรือ up level ได้นั่นเองนะคะ โอเค ให้เราโฟกัสที่ตัวเองบ้างทีนี้ ให้เราโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ว่าเรายังมีคนดีๆ คนใหม่ๆเข้ามาให้เราเสมอ ไม่ใช่แค่คนนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปมีนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ